มาแล้วครับขบวนตอง5นะครับ วันนี้ได้ QSY 5244 นะครับทำขบวนมานะครับวันนี้ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าวันนี้ไม่รู้จะยาวหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมาคอยดูกันนะครับ บรรยากาศยามเช้าๆนะครับ 6:50 น.นะครับ ช่วงนี้ขบวน 559 นี่หยุดวิ่งเลยนะครับ หยุดวิ่ง 3-4 วันแล้วนะครับ 559 ไฟมันสว่างนะครับ มองไม่เห็นริ้วขบวนนะครับ ไม่ยาวมากนะครับ <laughs> ไม่ถึงกับยาวเท่าไหร่นะครับวันนี้ขบวนตอง5นะครับ